สวัสดีครับผมชนะวง Re-Fav ครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการที่เราจะ cover แล้วก็อัดเสียงเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะฮะด้วยวิธีการก็คือต่อให้เป็น audio interface นี่แหละนะแต่ ถ้าบอกว่าเราขี้เกียจเอา track มาวาง เราก็สามารถที่จะใช้การบลูทูธเข้ามาได้นะฮะก็คือบลูทูธเสียงจากโทรศัพท์ หรือจากแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่นะ ก็คือพอบลูทูธเข้ามาในตัว GTRS มันก็จะมีเสียงเข้ามาใน GTRS ด้วย เราก็จะอัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะวิธีการง่ายๆแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอให้ด้วยแล้วกัน อันนี้คือตัวกีตาร์ต่อคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะ อ่ะเปิดบลูทูธ นี่เดี๋ยวเห็นที่หน้าจอด้วย มันก็จะมีชื่อ GTRS อยู่นะฮะ GTRS Audio นะอ่าเราก็กดเชื่อมต่อ GTRS Audio อ่ะเชื่อมต่อเรียบร้อย จากนั้นเราก็เปิด สัญญาณเอ่อไม่ใช่เปิด backing track เล่นได้เลยนะเปิดเข้า YouTube อะไรก็แล้วแต่นะประมาณนั้น นะอ่าตอนนี้ก็คือได้ยินออกลำโพงนู้นแล้วนะ นี่ผมเปิด backing track ออกมา อ่าประมาณนี้นะฮะก็คือเราจะสามารถที่จะใช้ backing track ตัวเนี้ยในการเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวปิดหน้าจอ อ่าเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้ อ่าจะเปิดเสียงเบาเสียงก็จากตรงนี้ได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราต้องไป ทำการ balance เสียงของเอฟเฟกให้มันเสมอกันนี้ผมยังไม่ได้ balance มันต้อง balance ในแอปพลิเคชันนะฮะที่เป็นของ GTRS อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปอัดเสียงเลยนะฮะเดี๋ยวผมกดเข้าไปในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะฮะ อ่ะโอเคมากันที่หน้าจอนะฮะก็คือ วิธีการเชื่อมต่อก็เห็นแล้วนะ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเจ้ากีตาร์แล้วเป็นบลูทูธนะฮะก็แต่ Audio Interface มันก็ยังทำงานอยู่นะฮะเพราะเราเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ไป มันก็จะมีชื่อของ GTRS อยู่ในนี้เหมือนกันนะฮะ Headphone นะฮะ Headphone ตัวนี้ จากนั้นเราจะอัดเสียงเข้าโปรแกรมอะไรเลยก็ได้ โปรแกรมพื้นฐานทั่วๆไปเหมือนพวก Vegas พวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ง่ายๆนะฮะหรือว่า Audacity อะไรประมาณนั้น เนื่องจากมันมีเสียง backing track อยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ตัวนี้เป็น interface ที่สามารถอัดเสียงแล้วก็เอาใช้บลูทูธในการเปิดเล่น backing track ร่วมกันได้นะกดอัดแบบนี้เลยนะฮะ เลือกที่เก็บ โอเคเดี๋ยวเปิดเสียงเข้าไป อ่ามันก็จะมีเสียงดนตรีเข้าไปแล้วนะฮะอยู่ในนั้นนะฮะเสียงดนตรีคือเสียงดนตรีที่เราบลูทูธเข้าไปนั่นเองนะฮะ จากนั้นเราก็เลือกเสียงกีตาร์ที่เราจะอัดเข้ามา อ่าประมาณนี้ เราก็ ปิด backing track จากบลูทูธนั่นเองนะฮะจากโทรศัพท์หรือจากอื่นๆนะก็ได้อันนี้เราก็จะได้เสียงที่เราอัดเข้าไปแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวลองเปิดให้ฟัง อ่า ตอนนี้ผมยังพูดอยู่ยังไม่ได้อัดอ่ามาแล้ว อ่ามันก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการอัดเสียงเข้าไปเราก็ใช้กล้องวิดีโอตอนที่เราถ่ายอยู่เนี้ยนะผมจะทำในรูปแบบนี้ให้ดูก็ได้นะก็คือเราจะอัดตอนที่เราเล่น backing track แบบนี้ก็ได้นะฮะคือถ่ายใช้วิดีโอเนี่ย เอามาใส่ในพวกโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนี้ประมาณนี้หรือว่าจะให้ทำให้ดูเลยหรือว่าคลิปหน้าแล้วกันถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะว่าอยากจะดูว่า เราอัดเสียงได้แล้วเราจะเอากล้องวิดีโอใส่เข้าไปได้ยังไงจริงๆในใช้ใน Vegas ก็ได้ง่ายดีนะครับวิธีการก็ ไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่เปิดตามผมแค่นั้นเองก็สามารถที่จะใช้งานได้อันนี้ก็คลิปนี้จบ คลิปของการอัดเสียงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการเอาวิดีโอไปลงนะสำหรับต่อเนื่องแล้วกันเนาะเพราะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะย้อนไปย้อนมาอยู่อย่างนี้อ่าโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ